เรื่องการออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอเนี่ยนะครับ มันก็มีคำถามที่หลายคนสงสัยกัน ว่าถ้าอยากจะมีอายุยืนยาวสุขภาพแข็งแรงเนี่ย เราควรจะทำแบบไหนดี จะวิ่งโซน 2 ไปเรื่อยๆ ช้าๆ หรือว่าต้องไปจัดหนักแบบ HIIT วันนี้แหละครับเราจะมาคลายข้อสงสัยนี้กัน มาดูกันว่าคู่มือที่เอาไปใช้ได้จริงเนี่ย มันเป็นยังไง โอเคครับ มาเริ่มกันเลย ผมชอบประโยคนี้มากเลยนะ ของคุณไคเลอร์บราวน์เขาบอกว่าความสม่ำเสมอคือชื่อของเกมนี้ โดยเฉพาะเมื่อเรากำลังเล่นเกมระยะยาว โอ้โห มันคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับ เพราะว่าสุขภาพที่ดีเนี่ยนะ มันไม่ได้มาจากการที่เราไปฮึดทำอะไรแป๊บๆ แล้วก็เลิก แต่มันคือการสร้างนิสัยดีๆ ที่ทำได้เรื่อยๆ แบบยั่งยืนต่างหาก ลองจินตนาการดูสิครับ ว่าถ้ามันมีค่าตัวเลขแค่ตัวเดียว ย้ำว่าแค่ตัวเดียวเลยนะ ที่ใช้วัดความฟิต และมันสามารถบอกได้เลยว่าเราจะมีอายุยืนยาวแค่ไหน โอ้ยคำถามนี้น่าคิดมากๆเลยใช่ไหมครับ เพราะมันกำลังจะบอกเราว่าไอ้ความฟิตของร่างกายเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องของรูปร่าง แต่มันเกี่ยวพันโดยตรงกับอายุขัยของเราเลย และแน่นอนครับ ตัวชี้วัดสุดทรงพลังที่ว่าเนี่ย มันมีอยู่จริงครับ มันเรียกว่า VO2 max นั่นเอง เอาล่ะ เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันเลยดีกว่า และไอ้เจ้า VO2 max เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ พูดแบบบ้านๆ เข้าใจง่าย ๆ เลยนะ มันก็คือขีดความสามารถสูงสุดของร่างกายเราในการดึงออกซิเจนไปใช้ตอนที่เราออกกำลังกายแบบหนักสุดๆนะครับ มันเป็นตัวเลขที่บอกเลยว่าระบบหัวใจกับปอดของเราเนี่ยฟิตแค่ไหน ถ้าเปรียบร่างกายเราเป็นรถยนต์นะ VO2 max ก็เหมือนกับรอบเครื่องสูงสุด หรือ red line ที่เครื่องยนต์เราจะไปถึงได้นั่นแหละครับ แล้วทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้น ฟังตัวเลขนี้ดีๆนะครับ มีงานวิจัยเขาบอกไว้เลยว่า ทุกๆ 1 หน่วยของ VO2 max ที่เพิ่มขึ้นเนี่ย มันช่วยลดความเสี่ยงในการเสียชีวิตจากทุกๆ สาเหตุเลยนะ ลดลงไปได้ถึง 9%โอ้โห แค่เพิ่มขึ้นนิดเดียวแต่ผลลัพธ์มันมหาศาลมากเลยนะครับเนี่ย แต่ว่ามันก็มีข่าวร้ายนิดหน่อยครับ คือพอเราอายุเลย 30 ไปแล้วเนี่ยนะ ไอ้ค่า VO2 max เนี่ยมันจะค่อยๆ ลดลงเองตามธรรมชาติเลยครับ ประมาณ 10%ทุกๆ 10 ปีเลยนะ กราฟนี้โชว์ให้เห็นภาพชัดเลย นี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องลุกขึ้นมาออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ก็เพื่อที่จะสู้กับความเสื่อมถอยตามธรรมชาตินี้นี่เอง ทีนี้คำถามสำคัญก็คือแล้วเราจะสู้กับมันยังไง เราจะชะลอการลดลงนี้ได้ยังไงคำตอบมันอยู่ในสิ่งที่เรียกว่า หลักการพีระมิดของความฟิตครับ ลองนึกภาพพีระมิดดูนะ ก่อนที่เราจะสร้างยอดให้มันสูงสูงแหลมๆได้เนี่ย ซึ่งยอดแหลมๆนั้นก็คือค่า VO2 max ของเรา สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องมีฐานที่มันกว้างและแข็งแรงมากๆซะก่อน ใช่เลยครับ ตามหลักการพีระมิดเป๊ะๆเลย ฐานที่กว้างและมั่นคงเนี่ยมันมาจากการฝึกที่ความเข้มข้นต่ำๆเป็นหลักครับ ฐานนี้แหละที่จะเป็นตัวค้ำจุน ให้เราสามารถฝึกหนักๆ เพื่อไปให้ถึงจุดพีคได้ และวิธีสร้างฐานที่ว่านี้ก็คือ การฝึกแบบโซน 2 นั่นเอง และโซน 2 มันเป็นยังไงล่ะ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรวัดให้ยุ่งยากเลยครับ วิธีที่ง่ายที่สุดคือใช้ Talk Test หรือการทดสอบด้วยการพูดนี่แหละ มันคือระดับความเหนื่อยที่เรายังสามารถพูดคุยกับเพื่อนข้างๆ เป็นประโยคยาวๆ ได้สบายๆ โดยที่ไม่ต้องหยุดหอบอะครับ ความรู้สึกแบบนี้แหละ นี่คือโซน 2 เลย เป็นการสร้างรากฐานความอึด ความทนทานให้กับร่างกายเรา แล้วทำไมการสร้างฐานด้วยโซน 2 ถึงสำคัญขนาดนี้ ก็เพราะว่าประโยชน์ของมันนี่มหาศาลจริง ๆ ครับ มันไปช่วยพัฒนาไมโตคอนเดรีย ซึ่งก็เหมือนกับเป็นโรงไฟฟ้าจิ๋วๆในเซลล์ของเราให้ทำงานดีขึ้น พอโรงไฟฟ้าเราดี ระบบเผาผลาญก็ดีตามไปด้วย สมองก็ปลอดโปร่ง แถมยังช่วยลดความเสี่ยงของสารพัดโรคเรื้อรังได้อีก โอ้โห เรียกว่าได้ประโยชน์ครบวงจรเลย โอเค พอเรามีฐานพีระมิดที่กว้างและแข็งแรงแล้ว ทีนี้ก็ถึงเวลาของส่วนที่สนุกแล้วครับ นั่นคือการสร้างยอดพีระมิดให้มันสูงให้มันแหลมคมขึ้น โดยการฝึกแบบเข้มข้นสูงนั่นเอง ต้องย้ำตรงนี้ก่อนนะครับว่าการฝึก 2 แบบนี้มันไม่ได้มาแทนที่กันนะ แต่มันเป็นเหมือนคู่หูกันที่ขาดกันไม่ได้เลย โซน 2 เนี่ยมันทำหน้าที่สร้างฐานให้แน่น สร้างความอึดเพิ่มประสิทธิภาพให้โรงไฟฟ้าในเซลล์ ส่วนในเจ้า HIIT หรือการฝึก VO2 Max เนี่ยมันคือการต่อยอด คือการเพิ่มพลัง เพิ่มขีดจำกัดสูงสุดของเราให้พุ่งทะยานขึ้นไป และประโยชน์ของ HIIT ล่ะ ก็สุดยอดไม่แพ้กันเลยครับ งานวิจัยบอกชัดเจนว่ามันช่วยให้หัวใจและหลอดเลือดแข็งแรงขึ้นโดยตรงเลยนะ กล้ามเนื้อก็แข็งแรงขึ้น สมองก็ทำงานดีขึ้น และที่เด็ดที่สุดเลยคืออะไรรู้ไหมครับ มันประหยัดเวลามากๆเลย ผมว่าประโยคนี้มันสรุปทุกอย่างได้ดีที่สุดเลยนะ เขาบอกว่าความเข้มข้นสูงมันดีสำหรับการลับคม ความฟิตของเรา แต่เราต้องมีฐานก่อนถึงจะมีอะไรให้ลับ เห็นภาพเลยใช่ไหมครับ เหมือนเราจะลับมีดให้คมเนี่ย เราก็ต้องมีเนื้อเหล็กของมีดก่อน นี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมโครงสร้างแบบพีระมิด สร้างฐานก่อนแล้วค่อยต่อยอด ถึงเป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับเป้าหมายระยะยาวของเรา เอาละครับ พอเราเข้าใจหลักการทั้งหมดแล้วทฤษฎีพอแล้ว ทีนี้มาดูภาคปฏิบัติกันบ้างดีกว่าว่าใน 1 สัปดาห์เนี่ยเราจะจัดตารางฝึกยังไงดีให้มันเห็นผลจริง ๆ หลักการง่ายๆ ที่ไม่ลับเลยนะ แถมยังเป็นสิ่งที่นักกีฬาระดับโลกเขาใช้กันด้วย นั่นก็คือกฎ 80/20 ครับ ง่ายๆเลย คือใน 1 สัปดาห์เนี่ย เวลาฝึกทั้งหมดของเรา 80%ควรจะเป็นการฝึกเบาๆ แบบโซน 2 เพื่อสร้างฐานให้แน่น ส่วนอีก 20%ที่เหลือ คอยไปจัดหนักกับการฝึกเข้มข้นสูง เพื่อเพิ่ม VO2 max ของเรา อ่ะ แล้วถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆ เลยนะ นี่คือตัวอย่างตารางที่เอาไปปรับใช้กับตัวเองได้เลยครับ ใน 1 สัปดาห์ ลองจัดเวลาไปคาร์ดิโอแบบโซน 2 สัก 3-4 วัน วันละประมาณ 45 นาทีขึ้นไป แล้วก็หาอีกสัก 1-2 วัน มาฝึกแบบ HIIT หรือฝึกเพื่อเพิ่ม VO2 max แค่นี้เองครับง่ายๆเลย เอาละครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว เราคุยกันเรื่องหลักการ เราคุยกันเรื่องวิธีการไปแล้ว แต่ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยจะไม่มีความหมายเลยถ้าขาดสิ่งนี้ไป ซึ่งเป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดเลยครับ โปรแกรมการฝึกที่ดีที่สุดไม่ใช่โปรแกรมที่หนักที่สุด แต่คือโปรแกรมที่เราสามารถทำมันไปได้เรื่อยๆ เป็นปีๆ ครับ โปรแกรมที่ทำให้เรารู้สึกแข็งแรง คล่องตัว แล้วก็สนุกกับมันโดยที่ไม่รู้สึกว่า โอ๊ยไม่ไหวแล้วหมดไฟ เพราะต้องไม่ลืมนะครับว่าเป้าหมายของเราคือเกมยาว มันคือการวิ่งมาราธอนไม่ใช่การวิ่ง100 เมตร สุดท้ายนี้ผมอยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายให้ทุกคนกลับไปคิดกับตัวเองดูนะครับว่า ทุกวันนี้ที่เราออกกำลังกายเนี่ย เรากำลังฝึกเพื่อผลลัพธ์ในเดือนหน้า หรือเรากำลังลงทุนเพื่อสุขภาพที่ดีของเราในอีก 10 ปีข้างหน้ากันแน่ เพราะการมองภาพระยะยาวนี่แหละครับ คือกุญแจดอกสำคัญที่สุด ที่จะนำไปสู่ชีวิตที่ยืนยาวและแข็งแรงอย่างแท้จริง